ขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมนิยามค่ะ ธรรมนิยามมีคำถามมีคำตอบในเรื่องต่างๆในชีวิตในสังคมมาพูดมาคุยกันทุกสัปดาห์นะคะ เพราะเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปกติในชีวิตนั่นเอง วันนี้มีหลายๆคนตั้งคำถามมาเจอดิฉันก็ชวนคุยเรื่อยเลยนะคะว่าคุณอัญชลีพรคุยเรื่องผู้หญิงกับศาสนาบ้างสิคุยในทุกระดับเลยนะคะไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะบวชหรือไม่บวช ความสำคัญของผู้หญิงในศาสนาพุทธและสิ่งที่เราควรทำและไม่ควรทำเอาเป็นว่าในปัจจุบันนี้คืออะไรนะคะดิฉันก็เลยนิมนต์พระดุษฎี เมธังกุโรนะคะท่านเป็นเจ้าวาดวัดทุ่งไผ่จังหวัดชุมพรมาสนทนาธรรมกันในวันนี้ค่ะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์คะ
ขอเจริญพรทุกท่าน
ค่ะ เรื่องผู้หญิงกับพุทธศาสนาจริงๆเราคุยได้หลายแง่หลายมุมนะคะแต่เพียงแต่ว่าคนที่ชวนคุยก่อนหน้านี้ที่ทำให้โยมเกิดความคิดว่าเอ๊ะเรามาคุยเรื่องบทบาทผู้หญิงในรายการกันดีกว่านี่นะคะก็คุยเรื่อง ผู้หญิงในปัจจุบันที่นิยมเข้าวัดค่ะท่าน <laughs> นะคะ อยากให้พระลองมองซิว่าผู้หญิงที่เข้าวัดในปัจจุบันเนี้ยถ้าหากว่าดูแล้วเนี่ย ต่างจากผู้หญิงในสมัยก่อนไหมนะคะและความปรารถนาของหญิงในปัจจุบันกับหญิงในสมัยก่อนเนี่ยต่างกันไหมคะ
ที่จริงแล้วผู้หญิงก็เป็นครึ่งหนึ่งของประชากรโลก
ค่ะ
หรือว่าเป็นครึ่งที่มากกว่าด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาก็จึงต้องสนใจเพราะผู้หญิงเป็นผู้บำรุงศาสนานะหุงข้าวหุงปลาใส่บาตร
ค่ะ ตั้งแต่ยุคพุทธกาลไปแล้วด้วยนะคะ
นะแล้วก็เลี้ยงลูกสอนลูกให้รู้จักไหว้พระสวดมนต์นะ
ค่ะ
ตัวพ่อนี่ไม่ค่อยได้สอนเท่าไหร่นะทีนี้ ผู้หญิงก็มีบทบาทสำคัญในการจะลงพุทธศาสนา ทีนี้ในปัจจุบันนี้ก็มีคนเข้าวัดมากขึ้นจริงนะแต่มาสังเกตดูอย่างพรรษาที่ผ่านมาเนี่ยบางวัดไม่มีพระบวชใหม่เลย แต่ว่ามีแม่บ้านมาสวดมนต์ตอนเย็นมากขึ้น
แม่บ้านชาวบ้านใกล้ๆวัดนะคะ
แม่บ้านที่เป็นชาวบ้านมาฝึกสมาธิสวดมนต์ที่วัดนะฮะ
ค่ะ
เป็นกลุ่มเป็นก้อนแสดงว่าโยมนี่ยังสนใจปฏิบัติธรรมอยู่นะฮะ แล้วก็พยายามปฏิบัติเท่าที่ โอกาสอำนวยให้เดี๋ยวก่อน
โอกาส ค่ะ
ส่วนผู้ชายซึ่งบวชสะดวกเนี่ยไม่บวชในเดี๋ยวนี้นะเพราะว่ามีช่องทางอื่นมากกว่า
อันนี้คือชัดอยู่แล้วนะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ตอนท่านเด็กๆไปวัดเนี่ยกับสมัยนี้ผู้หญิงเข้าวัด ถ้าความรู้สึกของโยมนะคะสัมผัสได้ว่าคนในรุ่นเดียวกันเนี่ยเข้าวัดมากขึ้นเป็นเรื่องเป็นราว
เจริญพร
จัดวันหยุดพาลูกพาเต้ามาที่นี่กันวันตอนเช้าวันเสาร์อาทิตย์เป็นที่ที่มาอย่างที่สวนโมกอย่างเงี้ย ดูเหมือนกับว่าเข้าไปอยู่ในชีวิตมากขึ้นนะคะ
เจริญพรแต่ก่อนนี้คนที่เข้าวัดเนี่ยจะดูว่าเป็นคนคลึคือคนที่อายุมากแล้วแล้วก็หลายคนก็มองว่าคนเข้าวัดนี่คือคนที่มีปัญหาบ้างเป็นคนที่ล้าสมัยบ้างนะกันก็ทำให้คนไม่เข้าวัด
อายุมาก ใช่ค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือ เราอาจจะถือว่าคนที่เข้าวัดเนี่ยต้องระมัดระวังมากจะแต่งเนื้อแต่งตัวหรือมาวัดตอนเวลาที่ไม่เหมาะสมมาคนเดียวเงี้ยก็อาจจะถูกเพ่งเล็ง ก็เลยทำให้คนที่เขาเคร่งครัดเนี่ยไม่อยากจะมาวัดถ้าหากว่าไม่พร้อมหรือว่าไม่เหมาะสมนะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้คนมาวัดน้อยลง
ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยคิดว่าคนมีความทุกข์มากขึ้น แล้ววัดก็เป็นทางออกหรือเป็นคำตอบที่ดีนะคนก็มาทั้งครอบครัวเลยนะบางคนก็มาปฏิบัติธรรมเรื่องสมาธิเพื่อให้ตัวเองสบายใจหรือว่าเจริญธรรมยิ่งขึ้น แต่บางท่านก็พาลูกหลานมาวัดเพื่อให้แก้ปัญหาของเยาวชนด้วยนะแต่ก่อน
หรือว่าวัดเองก็พัฒนาก็ปรับรูปแบบในการที่จะให้คนเข้ามาสัมผัสเนื้อหาในวัดมากขึ้นด้วยนะคะ
ยังเห็นว่าในกรุงเทพเนี่ยตอนนี้เริ่มเปิดวัดตอนเย็นให้คนมาสวดมนต์นั่งสมาธิทั้งที่แบบนี้เมื่อ
ใช่ค่ะ
20 ปีที่แล้วไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหมคะเขาจะมากันเฉพาะวันพระ
ไม่มี
คนแก่มาถือศีล
แต่ก่อนก็จะมาวันสำคัญที่วันพระแล้วเดี๋ยวนี้เราก็เปลี่ยนวันอาทิตย์เป็นวันพระแล้วก็คือทำให้วันอาทิตย์เนี่ยสำคัญกว่าเพราะว่าคนมาใส่บาตรมาฟังธรรมมา
อ่า ค่ะ
สวดมนต์แปลต่างๆกันวันอาทิตย์นะฮะเป็นประจำ
ค่ะ
ก็คือเราปรับตัวให้เข้ากับสังคมสมัยใหม่ เมื่อไหร่คนมีเวลาว่างแทนที่จะไปเที่ยวไป ช้อปปิ้งก็มาวัดดีกว่า ส่วนวันพระตามประเพณีนั้นก็ยังมีอยู่ก็พระท่านก็ลงปฏิโมกข์ฟังเทศกันเองนะเทศเองฟังเองนะ
ไม่ได้ไป
อันนี้ก็คือตัวอย่างให้เห็นว่าถ้าเกิดว่า เราไม่ปรับตัวมันก็จะยิ่งไม่มีทางแต่ตอนนี้มันเริ่มมีปรากฏการณ์ใหม่อีกอันว่ามันมี ไซเบอร์มีเน็ตเข้ามา
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถจะอ่านพระไตรปิฎกทางเน็ตได้มีการตอบปัญหาธรรมะทางเน็ตได้
ค่ะ
งั้นการเผยแผ่ธรรมะแม้จะอยู่ในป่าเนี่ยพระรูปเดียวสามารถจะสอนคนได้ทั่วโลกเลยนะถ้าเราใช้เป็นนะ
อืม ค่ะทีนี้ผู้หญิงที่ถ้าพูดถึงเข้าวัดในยุคปัจจุบัน ก็น่าจะดีขึ้นสิคะท่านถ้าเปรียบเทียบแล้ว
ก็อยู่ที่ว่าเข้าไปวัดเพื่อทำอะไร ผู้หญิงชาวบ้านส่วนหนึ่งเนี่ยมาสังเกตว่าไปวัดเนี่ยเพื่อไปหาเลขเด็ดนะ คือถ้าบอกว่าถ้าเข้าวัดเพียงเพื่อได้ลาภได้ยศนะได้สิ่งที่ต้องการอย่างเนี้ยเป็นการไปอ้อนวอนไปขอ
ไม่ต่างกันนะมั้งคะผู้หญิงผู้ชายถ้าเลขเด็ดเนี่ยค่ะ
อย่างนี้ไม่น่านิยมอย่างนี้ถือว่าไปแล้ว
อ่า
ไม่ได้ขัดเกลาไม่ได้ยกระดับปัญญา
ค่ะ
แต่บางคนก็ไปเอาบุญก็คือว่าไปแล้วสบายใจไปแล้วรู้สึกว่าคงจะได้เกิดดีได้อนาคตที่ดีขึ้นอย่างนี้ก็ยังดีกว่านะก็คือไปทำหน้าที่ชาวพุทธไปทำบุญทำทาน แต่ถ้าให้ดีสุดคือไป หาปัญญาไปหาความจริงแล้วก็พัฒนาชีวิตของเราให้เข้าถึงจุดหมายของชีวิตมากขึ้นนะแล้วก็
ในคอร์สวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยนะคะ ปฏิบัติธรรมทั้งหลายผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะพระอาจารย์
เป็นสถิติทั่วไปของเอเชียนะคือถ้าเป็นตอนตกเนี่ยที่อย่างสวนโมกนานาชาติหรือว่าที่หลายแห่งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าฝรั่งนี่จะเท่าๆกัน
อ๋อ
คือคนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยเขามาท่องเที่ยวแล้วลงเนี่ยเขาให้สิทธิ์เท่ากันผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เข้าคอร์สก็จะประมาณเท่าๆกันแต่ถ้าเป็นเอเชียไม่ว่าจะในฮ่องกงฟิลิปปินส์ หรือว่าบ้านเราเนี่ยคือหมายว่าทั้งพุทธทั้งคริสต์นะ จะเป็นพวกผู้หญิง 70% 80% ผู้ชายก็สัก 20% ลงมานะฮะ ก็เป็นเพราะว่าผู้ชายมีโอกาสมากกว่าผู้หญิง ผู้หญิงก็จะ
มีโอกาสที่จะไปทำอย่างอื่น
ทำดีและทำชั่วคือทำดีก็ทำได้ง่ายกว่า ทำชั่วก็ทำได้ง่ายกว่าที่ถ้าผู้ชายมีกิเลสเยอะก็จะไหลไปทางกิเลสมากกว่านะผู้หญิงก็จะ เข้าวัดได้เข้าได้ยากกว่าแต่ว่าสถิติเข้ามากกว่า เราเคยสำรวจดูอย่างที่โรงพยาบาลประสาทโรงพยาบาลรักษาโรคทางจิตเนี่ยที่สราญรมย์เนี่ย
ค่ะ
ผู้ชายก็มากกว่าผู้หญิง ในเรือนจำจังหวัดทุกแห่งนะผู้ชายจะประมาณ
ผู้ชายมากกว่า
80% ผู้หญิงก็มีสัก
ทั้งๆผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชาย
10 หรือ 20% ใช่ ก็จะเป็นว่าผู้หญิงอยู่ในผู้ชายอยู่ในคุกในบ่อนในบาร์
ค่ะ
ในโรงพยาบาลบ้ามากกว่าแต่ว่าผู้หญิงได้อยู่ในวัดมากกว่า
มากกว่า
นะอันนี้ให้รวมทั้งจำนวนพระแล้วนะ ต่อให้นับพระรวมในผู้ชายด้วยนะก็ยังน้อยกว่าจำนวนผู้หญิงที่อยู่ที่เข้ามาในวัด
ค่ะ ค่ะ ผู้หญิงที่เข้ามาโดยเฉพาะช่วงหลังๆนี่นะคะหนึ่งตัวเองปฏิบัติเองนะคะมาเรียนรู้
นะครับ
มาปฏิบัติภาวนา แล้วก็พาลูกมา อาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่ปรารถนาที่จะถึงขนาดที่ว่าบวช ตรงนี้คิดว่าเป็นเพราะว่ามันมีเงื่อนไขหรือว่าเราไม่ได้เปิดโอกาสคะท่าน
คือคนจะบวชหรือไม่บวชเนี่ยอาตมาคิดว่าอยู่ที่ความต้องการข้างในของแต่ละคน บางคนอาจจะวัยยังน้อยก็คิดว่ายังอยากจะศึกษาชีวิตยังใช้ชีวิต
ค่ะ
แบบชาวโลกไปก่อนนะ
ค่ะ
บางคนยังมีห่วงกังวลว่าต้องทำงานต้องเลี้ยงลูก ก็บวชไม่ได้ก็คิดว่าปฏิบัติหน้าที่อย่างที่เป็นแม่หรือแม่บ้านไปก่อน พอถึงวัยหนึ่งเนี่ยอาตมาเชื่อว่าหลายคนก็จะรู้สึกว่าภาระทางโลกหมดแล้ว ลูกหลานโตหมดแล้วอายุตั้ง50ก็จะเริ่มคิดที่จะ หาความสงบแต่มีบางคนที่ว่า อยากจะบวชอันนี้มีนะอันนี้คือบวชแบบสมัยพุทธกาลก็คือว่าบวชเพราะว่าเห็น ว่าการบวชเนี่ยเป็นทางที่ราบรื่นกับการปฏิบัตินะอันนี้คือบวชด้วยความพร้อม แต่ถ้าเราบวชด้วยความไม่พร้อมเช่นว่ายังเป็นเด็กอยู่แต่เนื่องจากว่าฐานะยากจน พ่อแม่ก็ส่งมาบวชบวชชีบวชเณรแล้วแต่เพื่อเรียนหนังสือ
บทเรียน
ถ้าพวกนี้เรียนจบไปแล้วเขาสึกนี่เราก็อย่าไปว่าเขานะเพราะว่าจริงๆแล้วระหว่างที่เขาบวชเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ของชาวพุทธ
ค่ะ ค่ะ
รักษาศีลทำงานวัดเยอะแล้วนะ
ค่ะ
เพราะว่าเณรเนี่ยงานหนักกว่าเด็กในบ้านเยอะเลยเพราะฉะนั้น ถ้าเขาบวชจนกระทั่งจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแล้วสึกไปเนี่ยแทนที่จะเป็นตำหนิเขาเนี่ยเราควรจะชื่นชมว่าเขาพัฒนาตัวเอง
จะไปตำหนิเขาว่ายังไงคะ
คือบางคนมาว่ากินข้าวชาวบ้านแล้วสึกเนี่ยเหมือนกับว่าไปหลอกชาวบ้านหรือไปทรยศกับชาวบ้าน ซึ่งมาว่าที่จริงก็ไม่เป็นธรรม เพราะว่าระหว่างที่เขาบิณฑบาตเขาอยู่ในวัดเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่เด็กวัดทำหน้าที่พระเณรที่ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็ต้องมองในแง่ที่ว่า ศาสนาเนี่ยทำให้คนเลื่อนสถานภาพแล้วก็สร้างคนดีให้สังคมให้คนมีความรู้
ใช่ค่ะ
ถ้าเขาไม่มาบวชเรียนเนี่ยก็อาจจะเป็นแรงงานขั้นต่ำแรงงานไม่มีฝีมือก็ได้นะเพราะฉะนั้น
นั่นอาจจะออกไปเป็นฆราวาสชั้นเลิศก็ได้นะคะ
แล้วก็ถ้า
เพราะถือว่าได้เรียนมาขนาดนั้นแล้ว
ใช่ นี่ถ้าเรามองในแง่เป็นการพัฒนาคนเนี่ยจะเป็นพระหรือเป็นฆราวาสก็มีประโยชน์ทั้งสองอย่างนะถ้ามองในแง่เป็นคนดีมีความรู้มีความเสียสละนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรไปตำหนิท่านเหล่านี้ทีนี้ถ้าคนไหนที่เขา
ค่ะ
พร้อมจะบวชต่อไปตลอดอันนี้ก็สามารถจะเป็นเจ้าอาวาสเป็นหลักในทางพุทธศาสนาได้มีจำนวนน้อยแต่ขอให้เป็นหลักได้
มีคุณภาพ
มีคุณภาพแล้วก็เดี๋ยวนี้เรามีสื่อเพราะฉะนั้นพระดีๆรูปสองรูปเนี่ยสามารถนำใจชาวบ้านเป็นแสนเป็นล้านได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสื่อสารมันง่ายขึ้น
อยู่ที่คุณภาพไม่ได้อยู่ที่ปริมาณแล้วล่ะ
ใช่ไหมพรนั้นบางทีพระบางวัดท่านบอกว่าต้องรักษาวินัยให้เคร่งครัดแม้ว่าเราจะมีพระแค่
นะคะ
2-3 รูป
ค่ะ
วันหนึ่งเมื่อมีคนอยากจะบวชแล้วก็อยากจะทำดีเนี่ยมาที่วัดเราเป็นร้อยเป็นพันก็ได้ แต่ถ้าวัดเราไม่รักษาวินัยให้ดี ไหลตามโลกไปเพื่อปริมาณคนเยอะ
สององค์ก็จะไม่อยู่
5 คน 10คน2คนก็จะไม่อยู่ด้วยหรือถ้าจะอยู่เป็น20-30คนก็จะเป็นแก๊ง
ใช่ค่ะ
ของคนที่สูบบุหรี่บ้างมีเวลาว่างมาอยู่วัดเฉยๆนะไม่ต้องทำงาน
ดูทีวีกัน ลานวัดก็ไม่กวาด
ก็เลยจะกลายเป็นว่าจำนวนมากก็จริงแต่ไม่มีคุณภาพอย่างนี้เป็นการทำลายมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นดีจริงมีหนึ่งเดียวดีกว่าไม่ดีเป็นร้อยนะ
ความดีเคยได้ยินว่าไม่จำเป็นต้องมีปริมาณนะคะ
เนี่ยพร
คนคนเดียวที่เป็นคนดีก็ทำอะไรได้มากเหมือนกับคนคนเดียวที่เป็นคนชั่วก็ทำลายได้มาก
ถ้าคนดีเป็นต้นแบบเนี่ยก็สามารถจะสร้างคนเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนได้นั้นพระดีเป็นอุปัชฌาย์เนี่ยอาจจะมีการบวชตามมาเป็นร้อยเป็นพันถ้าเกิดว่ายุคนั้นสังคมเกิดเห็นว่าการบวชหรือการปฏิบัติธรรมเป็นของดี
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ก็พร้อมจะเข้ามาบวชมากขึ้นแม้เรามีครูบาอาจารย์ที่ดี แม้เพียงหนึ่งเดียวก็น่าภูมิใจและน่าจะดีกว่ามีแบบจำนวนมากแต่ว่าพึ่งพาไม่ได้
สังคมไทยเวลาเด็กผู้ชายที่ไม่มีโอกาสทางครอบครัวหรือทางโลกเนี่ยเข้ามาบวชยังสามารถจะเรียนได้แต่เด็กผู้หญิงไม่มีนะคะท่าน
เจริญพรทีนี้เราต้องมาขยายว่าบวชเรียนนิดหนึ่งว่าสมัยก่อนเนี่ยบวชแล้วเขาเรียนจริงๆเดี๋ยวนี้บวชแล้ว เราไม่ได้เรียนเพราะว่าบวชปุ๊บเราก็อาจจะ
มีงาน
ท่องเที่ยวธุดงค์หรือก็มีแต่กิจนิมนต์มีแต่งานพิธีกรรม เพราะฉะนั้นคนที่บวชแล้วไม่ได้ความรู้ไม่ได้ฝึกกรรมฐานจริงจัง แล้วการบวชเรียนในทางศาสนาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าจำได้เยอะแล้วก็สอบผ่าน ได้วุฒิบัตรได้ปริญญาบัตรนะฮะ การบวชเรียนนี่คือการใช้ชีวิตตั้งแต่ตื่นนอนตื่นเช้าสวดมนต์นั่งสมาธิทำความสะอาดวัด การพูดการทำอะไรเนี่ยอยู่ในสายตาครูบาอาจารย์หมดเลยเพราะฉะนั้นนี่คือการเรียนที่แท้จริง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าการเรียนแต่ในห้องเรียนนะแต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเป็นว่าพอบวชเสร็จปุ๊บก็อ่านหนังสือเองไปสอบได้หรือว่าสามารถที่จะ
ต้องไปโรงเรียนไหมคะต้องไปโรงเรียนสงฆ์โรงเรียนสามเณร
ถ้ามีโรงเรียนก็มักจะสอนเฉพาะความรู้ในทางทฤษฎีหรือปริยัติ มันขาดตัวการปฏิบัติที่เป็นตัวนั่งสมาธิการเดินธุดงค์ในป่า
ค่ะ
ขาดตรงนี้นะทุกวัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้
ค่ะตรงนี้
การบวชเรียนเนี่ยไม่เปลี่ยนคน ไม่พัฒนาหรือไม่ยกระดับคนให้เป็นคนที่เข้มแข็งเสียสละ แล้วก็เข้าใจธรรมชาตินะ ทีนี้ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ยิ่งโอกาสน้อยลงไปอีก
ใช่ค่ะ
บางท่านบอกว่าเรามีปัญหาโสเภณีเด็กมีปัญหาแรงงานเด็กมีปัญหาเรื่อง เด็กไม่รับการดูแล ถ้าเราเปิดให้บวชเป็นแม่ชีหรือเป็นสมณเณรีเป็นภิกษุณีเนี่ย น่าจะแก้ปัญหาสังคมได้มากพอสมควร
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการจับแพะชนแกะหมายว่าเราดูโดยปริมาณว่าน่าจะเอาจำนวนที่มีปัญหาเนี่ยมาบวช
ค่ะ
คนเหล่านี้อาจจะบวชแล้วไม่ได้เรียนก็ได้นะก็คือไม่มีคนดูแลขัดเกลา
ค่ะ
ก็จะกลายเป็นว่าทำให้สถาบันที่เราไปหวังว่าจะช่วยเนี่ย ยิ่งมีปัญหาหนักเข้าไปอีกนะเพราะเฉพาะคนธรรมดามาบวชเนี่ยก็ยังดูแลได้ไม่ดี
หรือว่าบางทีก็ยังมองว่ามีปัญหาถึงไปบวชเลย
พอเอาคนมีปัญหามาบวชยิ่งมีปัญหาหนักเข้าไปอีกเพราะว่าเขามาจากครอบครัวที่
ใช่ค่ะ ไม่อบอุ่นอยู่แล้ว
แตกแยกหรือว่า มีปัญหานะก็จะทำให้การดูแลนี่หนักกว่าปกติ